Der Ort eines kritischen Vorfalls exakt nachgestellt. Immer wieder kann Jason an die Oberfläche kommen. Doch das Wasser ist immer noch brusttief.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำคลิปไว้แล้ว แต่ว่าโหลด โหลดบันทึกมาแล้ว เอาลงไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
Weitere dreihundert Meter unter Wasser.
โทรศัพท์ก็บอกว่าบันทึกแล้ว แต่พอจะส่งออกส่งไม่ได้ ขึ้นให้ถ่าย ถ่ายทอดสด ถ่ายวิดีโอแทน ก็เลยลองถ่ายดู ก็ตามอย่างที่เห็นนะคะ มันโหลดไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ใครพอจะทราบบอกทีค่ะ หมดปัญญาแล้ว ดูน้องมาย่าระบายสีวาดรูปไปก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ วิดีโอลงไม่ได้ เสียงแม่ก็เบาๆเหมือนแมว แม่เป็นคนไม่ชอบพูดค่ะ ทำต่อสิคะ
มายาเหรอ
ระบายสีต่อ ไหนเอาออกดีๆ
อันนี้เวสต์บุกเหรอ เวสต์บุกเหรอ
ไหน YouTube ต้องลงไปข้างล่างถึงจะเห็นหน้า <laughs>
แม่เห็นหน้ามายาเหรอ
เห็น
Schau mal.
เห็นอยู่ค่ะ มาย่าจะพูดอะไร จะออกกล้องเลยมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวแม่ทำกล้องหน้าให้ นี่ไงก็เห็นอยู่ ทำต่อไหนเอาออกดูซิสวยจังเลย เขาชื่ออะไรนะ
มายามัน
ไม่ใช่ตัวการ์ตูน
เอออะไร
ลีน หรือว่าอะไร ไม่เป็นไรทำต่อไปได้เลยค่ะ สวยแล้ว
อืม Noch ein bisschen Make-up.
หืม
Noch ein bisschen Make-up.
มงกุฎใส่มงกุฎให้ด้วย
Okay.
วันนี้อากาศที่เยอรมันฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
Aber
สองวันแล้ว พรุ่งนี้น้องเมญ่าก็จะเปิดเทอมแล้วค่ะ หยุดแค่สิบกว่าวันถึงสิบวันเปล่าไม่รู้ หยุดช่วงเทศกาลอีสเตอร์ เพิ่งจะเข้าอนุบาล อนุบาลสองหรือเปล่าเขาเรียก ไม่รู้อนุบาลไหนแหละ แต่ว่าปี ปีนี้แหละ ปีนี้ช่วง เดือนไหนนะ หลังสิงหา ประมาณกลางเดือนสิงหาหรือกันยาก็จะเข้าปหนึ่งแล้วค่ะ นี่มงกุฎใช่ไหมลูก
Mhm.
Aber dabei wird das Seil stark gespannt.
Es ist schwieriger, es festzuhalten.
มันก็เป็นแบบนี้
อืม สวยๆ
Langsam und vorsichtig tasten sich die Taucher voran,
Ein Blumenstrauß könnte ich machen.
ohne die Leine zu verlieren. Dieses Mal.
น้องเมญ่าเป็นคนชอบวาดรูปนะคะ วาดรูปเก่งมาก
Am späten Nachmittag ist Jason bereits beim Schwimmen in der Höhle.
วาดตัวนี้ เสร็จเดี๋ยวลอง วาดตามจินตนาการตัวเองให้แม่ดูหน่อยนะ
Mhm.
มันที่วาดใส่กระดานนู่น
In Kammer drei werden sie von einem internationalen Rettungsteam erwartet.
แต่วาดใส่สมุดแทนได้ไหม
ได้
ทำไปเลยค่ะ
Ich muss es machen.